สวัสดีเธอก็ถ่ายคลิป เอา สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โบก็จะมาทำคลิปนะคะ เพราะว่า อุ้ยเสียทักมา น้องโบก็จะอันนี้นะคะ เอาบักทุกคนนะคะ น้องโบก็จะพี่เจมส์อ่ะ แล้วมันออกไม่ได้อ่ะทุกคนทำไมอ่ะ เอาบัก